ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับวันนี้วันที่ 15 เมษายน 2563 นะครับผม เมื่อวานก็ไม่ได้รีวิวนะครับพอดีติดธุระนิดหน่อยนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับผมในส่วนของไฟฉายนะครับผมเลเซอร์เนาะ เรเซอร์สโคปแล้วก็ขาทรายนะครับ แล้วก็ชุดแส้อุปกรณ์ทำความสะอาดลำเกลียวนะครับผม โอเคนะครับ สินค้าแต่ละตัวนะครับผมมีรับประกันทุกตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอก ตัวแรกกันเลยนะครับ ในส่วนของไฟฉายตัวนี้นะครับสมาชิกท่านเราสามารถปรับได้นะครับผมสามารถปรับได้ตัวนี้สามารถชาร์จได้นะครับ step แรกนะครับผมกดไปไฟสีเข้มนะครับผม ไฟจางนะครับจางมานิดหน่อย แล้วก็ไฟกระพริบนะครับสามารถปรับได้นะครับซูมความขยายของไฟฉายนะครับโฟกัสการโฟกัสนะครับสมาชิกสามารถปรับได้นะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จได้นะครับผมสามารถชาร์จได้แล้วก็ในส่วนของถ้าเราจะใส่ถ่านนะครับก็ใส่ได้ซื้อถ่านมาใส่ตรงนี้นะครับผม ใส่ถ่านตรงนี้แล้วก็ใส่ไปในไฟฉายเวลาทำเป็นในส่วนของตัวสำรองนะครับผมสำรองเวลาท่านสายล่านะครับผม สามารถทำเป็นส่วนของสำรองได้แล้วก็ในส่วนของหัวชาร์จขาจับประแจ L ครบเซตนี้นะครับผมครบเซตนี้ให้ราคาพิเศษสุดๆเลยนะครับสมาชิกทุกท่าน ราคาที่ท่านจะได้ไปคือราคา 490 บาทจะส่งฟรีนะครับผมจากปกติ 690 นะครับผมให้ราคา 490 บาทส่งฟรี ต่อไปนะครับผม เรเซอร์สโคปนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะประกอบด้วยตัว scope นะครับผม scope ตัวนี้เป็น scope จุดสีแดงนะครับผมเป็น scope ปรับในนะครับแกน X แกน Y สามารถปรับได้นะครับผม รางจับนะครับผมรางจับตัวครอบนะครับประแจ L แถมให้ฟรีนะครับสมาชิกทุกท่านเรามาดูในส่วนของรายละเอียดของตัวงานนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะจุดสีแดงนะครับสมาชิก ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับในนะครับผมสามารถปรับได้นะครับผม ก็ปรับแกน X แกน Y นะครับปรับเหมือน scope ทั่วไปนะครับใช้ประแจที่แถมไปให้นะครับผม ปรับได้ล็อกในตัว เจ้าตัวเลเซอร์ตัวนี้นะครับกับ scope เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถปรับได้นะครับผม โอเคการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม รางจับนะครับรางจับที่แถมให้ไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สามารถจับ scope ได้เลยแล้วเราสามารถเซตได้ว่าจะเอาด้านซ้ายด้านขวาด้านบน ตามใจความชอบนะครับผมหากท่านใดซื้อตัว เรเซอร์สโคปไปแล้วนะครับไฟฉายก็ติดได้ง่ายนะครับรางจับ โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของหางหนูตัวนี้แถมให้ฟรีนะครับผมแถมให้ฟรี รางครอบนะครับผม รางครอบต่อไปนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของ ขาทรายตัวนี้นะครับผมแข็งแรงทนทานนะครับสมาชิกทุกท่านสามารถติดได้ทุกรุ่นนะครับยืดหดได้ปรับได้นะครับผม เมื่อกางเสร็จจะได้ลักษณะแบบไหนมาชมกันครับ ยาวมากนะครับสมาชิกทุกท่านเราสามารถปรับได้นะครับผมปรับได้เอียงได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนครับวัสดุทำจากอลูมิเนียมนะครับผมไม่ใช่พลาสติกนะครับผม บางรุ่นที่เขาขายกันก็เป็นพลาสติกก็มีครับแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับนี่เป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานนะครับผม ลืมบอกราคาเจ้าตัว เรเซอร์สโคป นะครับผมตัวนี้ชุดละ690 บาทส่งฟรีนะครับสมาชิกทุกท่าน เรเซอร์สโคป 690 บาทส่งฟรี ขาทรายตัวนี้นะครับผมก็แถมรางจับประแจ L นะครับผม690 บาทส่งฟรีเหมือนกัน ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของแส้ตัวนี้นะครับจะทำความสะอาดลำนะครับลำเกลียวให้สะอาด เพิ่มความแม่นให้สมาชิกนะครับผมไม่ติดขัดลำอะไรพวกนี้เวลายิงไปมันเพี้ยนนะครับผมมันเพี้ยนใช้ตัวนี้ทำความสะอาดนะครับผม ใช้ได้ทั้งเบอร์2นะครับหรือว่า 5.5 มิลนะครับผมแล้วก็.22 ได้หมดนะสมาชิกทุกท่าน ก็ถูกมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นของยี่ห้อกาโม่นะครับผมกาโม่ ราคาเซตละชุดนี้เซตทำความสะอาดนะครับผมเซตละ290 บาทส่งฟรี ขาทรายตัวนี้นะครับผม690 บาทส่งฟรี เรเซอร์สโคป 690 บาทส่งฟรี ไฟฉาย 490 บาทส่งฟรี สนใจสินค้าตัวไหนนะครับผมแอดไลน์มาหาผมได้นะครับ ID ไลน์ 0864395510 แอดมาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับผมครับสวัสดีครับ
สนใจสินค้านะครับแอดไลน์กดไปที่ไลน์นะครับผม แล้วกด รูปเพิ่มเพื่อนนะครับมุมขวาบนครับ แล้วกดคำว่าค้นหานะครับผม แอดไลน์มาสอบถามกันได้ครับ ID ไลน์ 0864395510 ครับ
สุดท้ายนี้ท่านไม่ควรพลาด ฝากกดติดตามและกด Subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อดูสินค้าใหม่ๆก่อนใคร